ราศีเมษนะคะ ดวงช่วงนี้จะเป็นยังไงภาพรวมทั้งหมดงานเงินความรักทุกสิ่งอย่าง everything จุงกระเบนนะจ๊ะใครเข้าไปแล้วไม่เป็นไรนะคะถ้าได้รับคำพยากรณ์แล้วก็ยินดีด้วยนะจ๊ะแต่ถ้าใครที่เข้าไปแล้วแล้วไม่ได้รับคำพยากรณ์แสดงว่าคุณยังทำไม่ถูกต้องคุณยังพิมพ์ข้อมูลให้ไม่ครบนะคะนะอ่ะราศีเมษพ่วงนะจากนี้จนถึงสิ้นเดือน สิงหาคมนะคะ แคปไม่ทันรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะแคปไม่ทันรอแป๊บหนึ่งอ่ะชาวราศีเมษคนที่เกิดในช่วงวันที่13เมษายนถึง13พฤษภาคมนะคะการเงินมาเรื่อยๆจากนี้จนถึงวันที่31สิงหาคมการเงินมีมาเรื่อยๆอาจจะแอบมีโชคเล็กๆน้อยๆเบาๆนะจ๊ะ และใบนี้นะคะใบนี้บอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะใบนี้บอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หรือถ้าเราไม่มองเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งเขาเรียก ทางธรรมแม่จะใช้คำว่าทางธรรมนะคะแม่จะใช้คำว่าทางธรรม ถ้าเราไม่มองด้านนี้นะคะใบนี้นะคะบอกถึงการเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาต้องเป็นประสบการณ์และเอามาเรียนรู้สอนตัวเองนะจ๊ะสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วชาวราศีเมษนะคะ นี่เห็นไหมเห็นหน้าไพ่เห็นไหมไม่มีใครเคยเห็นหน้าไพ่แม่เลยนะนอกจากไอ้พวกที่เคยดูกับแม่มาก่อน <laughs> ไพ่แม่เป็นไพ่พระพิฆเนศแม่บอกแล้วนะเพราะฉะนั้นอ่ะใบสุดท้ายของชาวราศีเมษจากนี้จนถึง31สิงหาคมนะคะใบนี้บอกถึง ความเบื่อหน่าย อยากหาสิ่งใหม่ๆอยากลองสิ่งใหม่ๆเบื่อกับสิ่งที่มีอยู่ ภาพรวมทั้งหมดเป็นยังไงภาพรวมทั้งหมดถือว่ากลางๆสำคัญถ้าเธอเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเธอเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เธอลองมูสายมูนิดนึงนะคะแม่ให้คาถาไปแล้วลองไปหาเอาในคลิปแม่ให้คาถาไปแล้วนะคะแม่ให้คาถาไปแล้วนะลอง มูตามที่แม่บอกนะคะได้แน่ๆนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งของชาวราศีเมษภาพรวมการเงินคุณไม่ติดขัดนะคุณมีมาเรื่อยๆแต่คุณชอบหาทำหาเรื่องนะคะหาเรื่องนะจ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ขอให้เธอโชคดีนะจ๊ะขอให้เธอโชคดี ทุกราศีสามารถเจอไพ่ซ้ำได้เพราะแม่จะชอบเอารวมนะจ๊ะ ต่อมา ตะกี้ใครบอกแคปไม่ทันอ่ะแคปก่อน ใครบอกแคปไม่ทันแคปก่อนแล้วก็อยู่พฤษภนะคะราศีพฤษภมาลูกมาคนที่เกิดในช่วงวันที่14พฤษภาคมถึง14มิถุนายนเป็นยังไงกันบ้าง นะ ควักไพ่แล้วนะออก มา ชาวราศีพฤษภนะลูกนะ หน้าไพ่ใบนี้บอกถึงความเบื่อกับสิ่งที่มีอยู่อยากหาทำอยากหาสิ่งแปลกใหม่อยากลองทำนะอยากลองทำหรือความรู้สึกใหม่ๆนะคะ ใครที่เรื่องความรักต้องบอกเลยว่าอาจจะแบบเบื่อ กับอีเนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เปลี่ยนคนนะลูกเราจงหาเปลี่ยนบรรยากาศนะหรือทำอะไรให้มันรู้สึกดีคบกันมานานอย่าทิ้งกันง่ายๆมันไม่ดีนะลูกนะอุ้ยมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะ ใครคิดอยากจะซื้อที่ซื้อบ้านมีโอกาสนะใน1เดือนนี้จากนี้ถึงสิ้นเดือนสิงหานะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะหรือโชคลาภเงินก้อนนะคะที่ผ่านมามันเหมือนแย่มันเหมือนตายใบนี้บอกถึงตายแล้วเกิดใหม่นะคะ reset ตัวเองเริ่มต้นใหม่อีกแง่หนึ่งใบนี้มองทางธรรมนะคะจุดใครติดค้าง ใครติดค้างเรื่องบนบานไว้บ้างพยายามอย่าบนบานนะลูกพยายามอย่าบนบานนะลูกขอใช้คำว่าขอนะลูกนะ อย่าไปมีห้อยท้ายนะคะใช้แต่ถ้าที่ไหนเขาชอบบนหนูต้องจำให้ได้ว่าหนูบนที่ไหนนะจ๊ะ นะพยายามอย่าบนบานนะลูกนะ นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือการเริ่มต้นและ reset ตัวเองใหม่นะหรือถ้ามองทางธรรมใบนี้คือเฮ้ยมึงไปติดค้างอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย นะมึงไปติดค้างอะไรไว้หรือเปล่า นะ นี่นะนี่นะนี่นะมันเป็นแบบนี้นะถามว่าภาพรวมทั้งหมดของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงแม่มองว่าดีจ้ะลูกจ๋ามีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะจ๊ะนี่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะจ๊ะแล้วทุกอย่างเหมือนพลิกชีวิตนะจ๊ะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนและพลิกชีวิตทันทีนะโอเค อ่ะต่อไปชาวราศีมิถุนนะคะมาดูสิ จากนี้ไปขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะลูกนะ จนถึงสิ้นเดือนสิงหานะลูกนะโอเค อ่าฮะ แม่บอกแล้วแม่เอาไพ่เก่ากลับแต่แม่ก็สับแล้วแม่ก็ล้วงเห็นไหมอ่ะใบแรกนะใบแรกลันลา อยากไร้สาระไม่อยากรับผิดชอบอะไรอยากมีความสุขเบื่อๆนะจ๊ะนี่อยากเข้าสังคมอยากเจอเพื่อนฝูงนะชาวราศีมิถุนช่วงนี้จากนี้ไปนะคะ เงินมีมาเรื่อยๆนะเหมือนจะขาดมือแต่ก็ไม่ถึงกับขาดนะลูกนะมีเข้ามาให้ได้เรื่อยๆนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเจอปัญหาหนักปัญหาแย่นะอันนี้คือ reset นะเริ่มเซตตัวเองแล้วเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะลูกนะเหมือนยางลูกยางตุนอยู่ท้ายๆนะลูกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนนะคะภาพรวมไปในทางที่ดีนะจ๊ะมีโอกาสลุ้นโชคได้เบาๆนะ เบาๆอาจจะเล่นตามเขาไปก็ได้หรือจะขอพรก็ได้นะหรือจะขอพรก็ได้นะจ๊ะนะพฤษภไปแล้วลูกนะ อ่ะต่อไปนี่แม่ speed มากเลยกลัวนะโอเคราศีกรกฎคนที่เกิดในช่วงวันที่16กรกฎาคมถึง16สิงหาคมดวงจากนี้จนถึงสิ้นเดือนหน้าเป็นยังไง มีการเจรจาค้าขายนะจ๊ะโอ้ยนี่เน้นเรื่องงานเนาะ อ่ะมา เขาเรียกว่าใบนี้นะมองเรื่องคู่ถ้ามองเรื่องคู่นะคะเขาเรียกว่าคู่เจรจาพูดคุยกันไปในทางที่ดีนะเจรจาต่อรองอะไรได้มีโอกาสสำเร็จนะคะคู่ก็คนที่อยู่ใกล้ตัวมักให้การช่วยเหลือและสนับสนุนนะคะอีกแง่หนึ่งใบนี้บอกถึงเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างประเทศนะคะนั่นหมายความว่าเราอาจจะทำงานกับคนต่างชาติต่างประเทศหรือเราอาจจะ มี something หรือว่ามีกิ๊กมีคุยไม่กิ๊กสิเราจะไม่ผิดศีลข้อ3กันนะเราอาจจะมีคุยอะไรกับคนที่ เขาเรียกว่าเริ่มต้นนะกับคนที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศก็ได้ก็เป็นไปได้หรืออีกแง่หนึ่งใบนี้มองถึงการเจรจานะคะมีโอกาสไปในทางที่ดีนะจ๊ะใบที่2บอกถึง ความมองโอกาสความมองโอกาสมองหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่แม่มองเอ้ยเธออาจจะดีลการค้าต่างประเทศหรือรับของมาขายในไทยหรืออะไรเธออาจจะมองดูได้รับนิดๆหน่อยๆหรือทำออนไลน์อะไรพวกนี้นี่คือโอกาสนะคะนี่การมองหาโอกาสนะคะลงมือทำไม่มือทำอยู่ที่ตัวนี้ด้วยและสุดท้ายมีโอกาสทำไหมอาจจะได้ทำแต่ใบนี้คือการพัดพรากจากสิ่งที่รักหนูอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางห่างบ้านห่างครอบครัวเพื่อหาเงินเพื่อทำงานนะจ๊ะอีกแง่หนึ่งใบนี้เตือนระวังของหายทรัพย์สินมีค่าหายเงินหายนะจ๊ะลูกจ๋านะเพราะฉะนั้นภาพรวมนะคะภาพรวมนะเน้นงานเน้นการมองหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะแต่ถามว่าได้งานถ้ามีโอกาส ใครที่ว่างงานมีโอกาสได้ทำงานไหม มีโอกาสได้งานจากนี้จนถึงสิ้นเดือน31สิงหา31สิงหานะคะมีโอกาสได้ทำงานแต่เป็นการทำงานแบบเดินทางหรือไกลบ้านนะจ๊ะห่างบ้านข้ามจังหวัดนะลูกนะไม่ใช่แบบว่าไปแค่ 2-3 กิโลไม่ใช่นะลูกนะโอเคอาคมถึง16กันยายนจากนี้ถึงสิ้นสิงหานะเป็นยังไงโอ้เหนื่อยดู สิงเอ้ย ไอที่บ้านก็สิง ไอที่บ้านก็สิงเฮ้ย ราศีสิงห์นะราศีสิงห์ต้องบอกเลย ยิงไม่พึ่งใครไม่ง้อใครสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงแต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นผู้ชายใบนี้ผู้หญิงเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาการงานติดขัดเพราะผู้หญิงนะคะถ้ามีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงงานผ่านยากยุ่งยากมากนะจ๊ะ ใบที่2ใบนี้คือการอยู่กับปัจจุบันนะการอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีทุกอย่างส่งผลอนาคตนะลูกนะ ใบนี้บอกถึงความไม่จริงใจความไม่ซื่อสัตย์หรืออีกแง่ อีกแง่หนึ่งอยากรวยจังท่องพระคาถาเงินล้าน9จบทุกวันนะลูกนะอ่ะแล้วก็คาถาที่แม่เพิ่งให้ไปนะลองไปดูในคลิป TikTok เอานะจ๊ะลูกนะอ่ะและใบนี้บอกถึงความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจหรืออีกแง่หนึ่งใบนี้ถ้ามองด้านบวกด้านดีคือความสำเร็จแต่สำเร็จไม่ได้เกิดจากผู้หญิงอาจจะเป็นเจ้านายผู้ชายเพราะใบนี้คือผู้หญิงเป็นอุปสรรคนี่ก็ผู้หญิงเป็นอุปสรรคนะคะสำหรับคนที่ เป็นผู้ชายหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นผู้หญิงก็เหมือนกันนะแต่ถ้ามองที่ตัวเราเองคือทำอะไรอ่ะเหนื่อยมากแต่มีโอกาสสำเร็จฝ่าฟันสำเร็จนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีโอ้ยสีนะสิลูก อ่ะต่อไปราศีสิงห์แล้วเนาะราศีกันเดี๋ยวแม่ติ๊กก่อนนะเพราะอีแม่ชอบลืมอีแม่ขี้ลืมจริงๆลูก ราศี ราศีสิงห์แล้วเนาะโอเคอ่ะราศีกันนะคะราศีกัน ราศีกันคนที่เกิดในช่วงวันที่17กันยายนถึง16ตุลาคมนะคะจากนี้นะจากนี้ไปจนถึง31สิงหาคมนี้นะคะเป็นยังไงนะดวงจากนี้นะโอ้มีเกณฑ์เดินทางนะลูกนะ การเริ่มต้นใหม่ reset ตัวเองใหม่นะโอ้ใครรองานได้งานนะลูกนะ อ่ะมาใบแรกนะคะใบแรก เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยกูยังดูไม่ได้กูไลฟ์สดอยู่เฮ้ย ส่งติ๊งติ๊งติ๊งอยู่ได้ <laughs> คนอะไร คนอะไรคนด่าปีนี้จะมีคู่ไหมคนด่าหรือคนดำ คนด่าหรือคนดำเอามา ใบนี้นะใบนี้นะการเดินทางมีชัยนะเดินทางไปไหนแล้วจะสำเร็จ แฝงโชคเบาๆนะแฝงโชคเบาๆนะคะใบนี้การ reset ทุกสิ่งอย่าง everything จุงกระเบนที่เจอที่ผ่านมานี่เย้ ไม่ไหวแล้วเหมือนเลยตายก็ได้ประเด็นมันบอกแล้วว่า reset ตัวเองใหม่คือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เริ่มต้นนับใหม่นะลูกนะจะ reset เริ่มศูนย์ใหม่ก็ขอให้เริ่มไป1 2 3 4 5เริ่มไปนะลูกนะใบนี้คือการเริ่มต้นเริ่มได้งานหรือเริ่มทำงานเริ่มได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบหรืออยากทำนะ นะ มาดูไลฟ์แม่ไม่สะดุดแต่ดูไลฟ์อาจารย์อื่นสะดุดว้าของแม่แรง <laughs> ของแม่แรงแม่บอกเลยแม่มีของดีมาบอกแต่ไว้พรุ่งนี้นะอายา <laughs> มีกักกูมีกัก <laughs> อ้าวเอ้ยเดี๋ยวไม่จบ <laughs> เหลืออีก9 นาที <laughs> อ้าวราศีกันราศีกันภาพรวมดีนะลูกมันคือการเริ่มต้นใหม่มีการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะเพราะว่ามันได้ทำในสิ่งที่ชอบงานที่อยากทำนะคะใครที่ตกงานอยู่หรือว่างงานอยู่นะคะ นะบอกได้เลยนะบอกได้เลยว่ามีโอกาสได้งานและใบนี้นะคะคือการเดินทางนะการเดินทางที่มีชัยมีโชคมีความสำเร็จเกิดขึ้นขอให้หนูโชคดีนะลูกนะราศีกันนะอ่ะต่อติ๊กก่อนนี้แม่ชอบลืมนะตุลคนที่เกิดในช่วงวันที่17ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนนะคะ ไหลๆเวลาเข้าไปนิดนึงก็คงไม่ว่าเนาะ <laughs> ชอบแม่ตอนหัวเราะโอเคถูกใจ <laughs> เดี๋ยวแม่จะอัดเสียงหัวเราะไว้อย่างเดียวให้แกไปฟัง <laughs> ดีไหม <laughs> ดีไหมให้แกไปฟังเอา <laughs> อ้าวราศีตุลราศีตุลนะจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน สิงหานะอู้ยดีงามว่ะป๊าดไหนตุลตุลยังอยู่ไหมตุลยังอยู่ไหมรู้จักแม่ไหม <laughs> ตุลอยู่ไหมตุลอยู่ไหม ใบนี้นะคะลูกบอกเลยนะใบนี้นะ ใบนี้หมายถึงการก้าวหน้าการก้าวหน้าและคนส่วนมากให้การช่วยเหลือและสนับสนุนเรานะคะและใบนี้บอกถึงการโกอินเตอร์ใครที่อยากจะไปต่างประเทศเฮ้ยเดือนหน้ามันปิดไหมวะ <laughs> ถ้าไม่ได้ไปก็มีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องหรือติดต่อกับคนต่างชาติต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะลูกนะ นะแต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องต่างชาติต่างประเทศเลยใบนี้บอกแล้วคนส่วนใหญ่ให้การช่วยเหลือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่และใบนี้บอกถึงเงินหมุน คู่ก็เป็นคู่ที่คอยเกื้อกูลกันและกันนะจ๊ะ เป็นคู่ที่คอยเกื้อกูลกันและกันจากนี้จนถึง31สิงหานะจ๊ะลูกนะ และเงินหมุนนะถามว่าดีไหมบางคนมองว่าไม่ดีแต่อีแม่มองดีเพราะอะไรอ้าวเงินเข้ามาต่อให้เราเหมือนแบบอุ้ยไม่รู้จะหาเงินจากไหนมาแต่อยู่ๆมีเงินเข้ามามีเงินเข้ามาปุ๊บเราจ่ายเห็นไหมมันได้หมุนไงมันได้หมุนจ่ายไม่มีติดค้างถูกไหม นะสุดท้ายใบนี้คือความอดทนและเข้มแข็งทุกสิ่งทุกอย่างหนูจะมีโอกาสสำเร็จนะคะขอให้อดทนโควิดมันคงใช้เวลานิดนึงนะเพราะฉะนั้นอย่าไปท้อกับมันและก็อยู่กับมันให้เป็นนะลูกนะและลูกจะไปในทิศทางที่ดีได้นะพิจิกนะคนที่เกิดในช่วงที่16พฤศจิกายนถึง15ธันวาคมนะว้าวไพ่เงินก้อน ดีงาม โอ้โห มาวาร์ปเลยนะเธอ มาหลอกกันชัดๆมาใบแรกนะใบแรกดีมั่นคงได้เงินก้อนมีเกณฑ์มีโชคนะ แม่มา2 ทุ่มทุกวันลูกแม่มา2 ทุ่มทุกวันหนูปักหมุดรอเลยแล้วแม่ลงคลิปอ่ะมันจะมีที่ว่าให้ลงกิจกรรมอ่ะหนูก็ติ๊กเลยมันจะได้เด้งเตือนนะลูกนะ แม่คะเรียกทำไมลูกฟังก่อน ราศีพิจิกนะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะราศีพิจิกลูกพิจิกนะจากนี้จนถึง31สิงหาคมนะคะจากนี้จนถึง31สิงหาคมนะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะมีความมั่นคงใครอยากซื้อที่มีโอกาสได้ใครอยากซื้อบ้านมีโอกาสจากนี้ถึงสิ้น จนถึง31สิงหาคมนะคะแต่ใบนี้นะใบนี้เขาเรียกว่า ชอบลงทุนแต่อยากหาทำอะไรที่มันลงทุนนิดๆนะลงทุนนิดๆนะคะ มันรวยแล้วมันก็งกอ่ะอารมณ์ประมาณว่ามันรวยแล้วมันก็งกมันไม่อยากสูญเงินเยอะนะแต่มันมีเหตุนะลูกมันมีเหตุใบนี้ต้องระวัง ต้องระวังแม่มองว่าโอ้ แต่แม่มองบวกนะแม่มองบวกว่าไอ้เงินที่พวกนี้ที่เองอาจจะได้จากโชคก็ได้หรือได้อะไรก็ได้นะ มันมาเคลียร์ตรงนี้หมดเลยมันมาหมดที่ใบนี้เพราะใบนี้บอกถึงความย่ำแย่เพราะฉะนั้นใบนี้ส่วนใหญ่ถ้าออกมาแม่จะเตือนทุกคนว่าไปทำบุญโลงศพไปทำบุญเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุ พวกเครื่องมือแพทย์พูดผิดพวกเครื่องมือแพทย์พวกยาถามว่าแม่เดี๋ยวจะไม่ทันราศีธนูคนที่เกิดในช่วงวันที่16นะ16ธันวาคมถึง13มกราคมนะแม่ต้องอารมณ์ดีให้พวกเธออารมณ์ดีพวกเธอจะได้มีพลังบวกเข้าหาพวกเธอจะได้มีความสุขไงแม่เลยก็ต้องแม่ก็เลยก็ต้องอารมณ์ดีไงลูก <laughs> เป็นอยู่ใช่ไหม อย่าพึ่งวาย <laughs> ยังไม่จบโอเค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 อย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่ง <laughs> อ้าวมาราศีธนูนะธนูใบนี้เตือนเรื่องสติ เตือนเรื่องสติจากนี้จนถึง31สิงหาคมเตือนเรื่องสติจะทำอะไรก็ตามแต่จงมีสติจงมีความยั้งคิดยั้งทำนะลูกนะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอีกแง่หนึ่งนะอีกแง่หนึ่งทางธรรมใบนี้นะคะหมั่นทำบุญจริงๆแม่ไม่ค่อยมองเรื่องทำบุญทำทานนะใบนี้แม่อยากให้หนูบวชถือศีล8อะเนกขัมมะนะถ้ามีโอกาสหรือไม่งั้นสวดมนต์ตอนเย็น นั่งสมาธินะลูกนะ อ่ะต่อไปมีเกณฑ์เดินทางนะคะจากนี้จนถึง31สิงหาคมมีเกณฑ์เดินทางเดินทางแล้วมีชัยเดินทางแล้วประสบความสำเร็จนะจ๊ะลูกจ๋าใบนี้ขอพรอุ้ยตายแล้วราศีอะไรวะราศีธนูนะคะใบสองใบนี้สื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครสายมูจงเชื่อแบบนี้นะคะใครสายมูจงเชื่อแบบนี้นะจ๊ะราศีธนูนะอันนี้คือไพ่เทพประทานพรนะจ๊ะไพ่เทพประทานพรนะคะ เพราะฉะนั้นสิหรือมองทางโลกปกติสิ่งที่รอคอยมีโอกาสได้และสมหวังนะจ๊ะลูกอ่ะเพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดของชาวราศีธนูจากนี้จนถึง31นะจากนี้จนถึง31สิงหาคมไปในทิศทางที่ดีสำคัญอยู่ที่ว่าเธอต้องมีสตินะลูกนะ โอเคต่อ มังกรนะราศีมังกรแหมแม่อยากให้ได้ไพ่แบบนี้จังเลยนะอ่ะราศีมังกรนะคะคนที่เกิดในช่วงวันที่14มกราคมถึง12กุมภาพันธ์นะจ๊ะ14มกราคมถึง12กุมภาพันธ์นะรีบมากเลยเนี่ยอ่ะนี่ไพ่เริ่มงานนะใครตกงานว่างงานอยู่นะมีโอกาสได้งานทำนะมีแต่ไพ่งานออกนะจ๊ะ มังกรนะเหลืออีก2ราศีสุดท้ายแล้วนะมาแปลเร็วๆเลยลูกนะใบนี้นะคะคือการเริ่มต้นในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่อยากทำใครที่ว่างงานตกงานอยู่มีโอกาสได้ทำนะคะทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้จากนี้จนถึง31สิงหาขอให้รอบคอบขอให้รอบคอบขอให้รู้จักวางแผนนะคะนะขอให้รอบคอบและรู้จักวางแผนนะลูกนะสุดท้ายแล้วใบนี้นะคะบอกถึงที่ผ่านมามันอาจจะแย่มันอาจจะเลวร้ายตอนนี้มัน reset ตั้งแต่หนูได้เริ่มงานทำได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วลูกเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องวางแผนให้ดีๆนะลูกนะขอให้หนูโชคดีสำหรับชาวราศีมังกรลูกนะราศีกุมนะคะคนที่เกิดในช่วงวันที่13กุมภาพันธ์ถึง13มีนาคมนะลูกนะพ่วงนะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะลูกนะกูไม่พ่วงแล้วทีหลังกูพ่วงแล้วดูสิลูกกูออกเครียดเลยมาใบแรกนะใบนี้เขาเรียกว่าอดีตหวนกลับมาสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆมีหวนกลับคืนมาหรืออาจจะมองความรู้สึกก็ได้หรือคนที่ไม่เคยเจอกันมานานหวนกลับเข้ามาได้เจอนะจ๊ะใบนี้เงินเข้าหลายทางเป็นคนเก่งหาเงินเข้าได้หลายทางแต่บางทางก็ต้องรอจะ บางทางก็ต้องรอนะคะอย่าไปหงุดหงิดกับมันนะคะยังไงมันก็ได้แค่ได้ช้าได้นิดได้หน่อยยังไงมันก็ได้นะรู้ไหมแต่ใบนี้คือการปลีกวิเวกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วท้อเบื่ออยากหนีปัญหาสิ่งหนึ่งถ้าได้ไพ่ใบนี้การหนีปัญหาของแม่คือการไปบวชคือการไปบวชนะลูกนะคือการไปบวชนะการถือศีลห้าศีลแปดนะลูกนะถือโอกาสบวชนะลูกนะจะดีมากนะคะจะเสริมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกได้นี่คือชาวราศีกุมนะลูกนะ <laughs> ราศีมีนคนที่เกิดมาช่วงวันที่14มีนาคมถึง12เมษายนนะจ๊ะมีนนะลูกนะมีนนะจากนี้จนถึง31สิงหาคมนะคะจากนี้ถึง31สิงหาคมใบนี้บอกถึงสตินะลูกนะใบนี้บอกถึงสตินะคะทำอะไรก็ตามแต่จากนี้จนถึง31สิงหาจงมีสตินะคะใบนี้ ต้องอึดเท่านั้น ต้องอึดเท่านั้น ไม่ท้อเท่านั้นหนูถึงจะฝ่าฟันปัญหา ไปได้และสำเร็จได้นะคะ ถึงจะฝ่าฟันปัญหาไปได้และสำเร็จได้หนูต้องอึดถึกทนเท่านั้นนะลูกนะ เพราะฉะนั้นมีสตินะ สุดท้ายระวังอุบัติเหตุ นะคะระวังอุบัติเหตุสำหรับชาวราศีมีนนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันชนิดที่ไม่ทันตั้งตัวและเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดี นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดีไปทำบุญเครื่องมืออุบัติเหตุอะ ไอ้กู้ภัยอะนะไปซะนะจ๊ะไปทำบุญร่วมซื้อร่วมสร้างนะลูกนะสิ่งนี้แม่แนะนำได้แค่นี้นะคะ